รื่องแดดที่ว่ามีไอ้เจ้าปัญหานะนี่จานไฟไม่ออกอันนี้เราเอาจานไฟออกมาแล้วเอาออกยากมากนะ เราต้องใช้อุปกรณ์ผ่าเนี่ย ไอ้ตัวนี้เอาออกมา ก็ใช้เครื่องมือพิเศษหลายตัวกว่าจะออกได้นะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าไอ้เนี่ย จานไฟตัวนี้เราโดนวางยามานะก็คือเกลียวเนี่ย ก็คือตัวจานไฟเราเนี่ยเรามีตัวเรามีตัวดูดจานไฟเนี่ย สามสี่ตัว ใช้ไม่ได้สักตัวเลย เนี่ย ใช้ไม่ได้สักตัวเลยเพราะว่า เขาไปร้านอื่นมาแล้วก็ไอตัวเนี่ยเกลียวมันเสียหมดเลยนะไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาทีนี้มาเรื่องเครื่องเรื่องสำคัญนะเรื่องสำคัญคือมาดูตรงนี้ก่อนนะ อันนี้เราเราแกะออกนะกลัวว่าเกิดอุบัติเหตุกลัวว่าเรางัดโดนอะไรพันเชอร์แตกมันก็จะสตาร์ทไม่ติด ไอตัวนี้นี่คือน็อตตัวนี้ไม่ใช่ของเดิมนะรอยเปลี่ยนมาแล้วเดิมๆไม่ใช่อย่างนี้นะครับผมผมผมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ใช่เป็นหกเหลี่ยมแน่นอนมันจะเป็นเบอร์แปดอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ที่เราจะให้ดูคือไอ้คันนี้เนี่ยเราจะแกะมาเปลี่ยนซีลจานไฟเพราะว่าซีลจานไฟมันรั่ว นะครับแล้วก็จานไฟมันแกะยากแล้วก็ น้ำมันน่าจะออกทาง balancer ด้วยแต่ที่เราเจอแจ็คพอตก่อนนั้นคือนี่มาดูครับ มาดูนะนี่ยังไอ้นี่ฝาเครื่องฝั่งนี้ยังไม่ได้แกะนะยังไม่ได้รื้อเรารื้อฝั่งนี้อย่างเดียวมาดูนะนี่ครับ นี่ มันโยกอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมหาอะไรมาจิ้มดูดู นี่อย่างนี้ดีกว่าอันนี้เห็นชัดหน่อยอ่านี่ดูนะนี่ นี่นะครับโยกอย่างนี้เลยนะ balancer นี่นะอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับเอาใจเจ้าของดู ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า ประเด็นคือว่าตอนนี้เนี่ย balancer เราลองสตาร์ทดูไม่ได้ดังนะเสียงไม่ได้ดังเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนซีลเปลี่ยนเบลลิ่งใหม่เนี่ยมีโอกาสที่ balancer เนี่ยมันจะดังวิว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 หน้ารถแดดตรงนี้นะครับอันนี้ผมจะแจ้งให้เจ้าของทราบไว้ก่อน ก็แค่นี้ฮะแล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งที่เจอนะครับ อันนี้ เพื่อนๆหลายคนดูไว้นะ ไอ้กิ๊กนี่นะไอ้ไอ้ไอ้กิ๊บ กิ๊บโซ่นี่นะครับนี่นะอะไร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 ข้อต่อโซ่นะ ถ้าใส่อย่างนี้เนี่ยใส่ผิดนะครับ ผมขอเตือนเพื่อนๆแล้วก็ช่างหลายๆคนนะฮะ กรุณามีจรรยาบรรณด้วยเพราะว่ากิ๊บล็อกเนี่ยปากจะต้องหันทางหลังนะครับอันนี้ล้อมันหมุนอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้อันนี้ไม่อันนี้นะครับรถมันหมุนมาอย่างนี้นะครับเกิดบังเอิญเนี่ยมันไปโดนเกี่ยวเข้ากับอะไรสักที่หนึ่งอ่ะ เกี่ยวเข้ากับฝาปิดสเตอร์อะไรเนี่ยปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันจะหลุดออกเลยนะครับมันจะต้องปากนี่จะต้องหันเข้าไปไปข้างหลังนะครับหันไปทางหลังรถนะครับนี่อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะอันนี้อันนี้คือผิดนะครับ อันนี้คือวิธีใส่ที่ผิดเดี๋ยวผมจะแก้ให้แล้วกันอันนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราต้องให้ความสำคัญกับมันนะครับแล้วก็มาดูฝาเครื่องเนี่ยฝั่งไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยมันมีรอยผ่าเครื่องมาแล้วนะครับฝามากินอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ข้างล่างเครื่องเนี่ยยับเละมากเดี๋ยวเราจะทำการคลีนให้ โอเคนะครับมาดูโดยรวมหน่อยเร็วตอนนี้คือที่ที่ที่นอนรถลงไปเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะเราป้องกันไว้อย่างดีแต่ทีเนี้ยจานไฟมันแกะไม่ออกมันจะต้องออกจากมันจะต้องดึงจากท่านี้เท่านั้นมันถึงจะมันถึงจะโอเค นะโอเคแล้วกันขอบคุณมากเดี๋ยวเรามาดูกันตอนต่อไปว่าเป็นยังไงครับ